สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า
สวัสดีจ้า
มาจากบ้านนี้น้องนิ้งเอ้ยน้องแนนจะทำเมนูอะไรน้อนี่
ผัดบวบใส่ไข่จ้า
พี่โยก็จำเนาะชื่อน้องผิดผิดถูกถูกไปเลยเด้อจ้ะนี่
เดี๋ยวเจียวกระเทียมให้เหลืองก่อนนะจ้า จ้ะพอกระเทียมเหลืองแล้วก็ใส่ไข่ไปเลยนะจ้ะ
ผัดบวบนี่จะใส่หมูใส่ไก่ใส่อะไรก็ได้จ้ะแต่ว่าบ้านพี่โยก็ก็ใส่ไข่เอาเด้อจ้ะ
อืม จ้ะพอไข่สุกแล้วก็ใส่บวบนะจ้า
จริงๆน่าจะมีลูกโดด ที่ว่าใส่ให้มันเผ็ดๆจักหน่อยนะจ๊ะนี่
ใส่ บวบไปแล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยนะจ้าอันนี้รสดีจ้า ผงนัวจ้า ก็น้ำตาลจ้า ก็น้ำปลา จ้า จ้าเราก็รอให้ บวบสุกก่อนนะจ้าแล้วค่อยใส่ใบโหระพานะจ้า จ้าบวบก็สุกแล้วก็ใส่ใบโหระพาเลยเด้อจ้า
โอ้ เสียดายไม่มีพริกนะจ๊ะนี่ไม่ได้เอาพริก
ไม่มีพริกสดจ้ะ นี่จ้าเสร็จแล้วจ้า
เดี๋ยวจะมารอกินข้าวกับพี่โยเด้อจ้า
นี่
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้านี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
สวัสดีจ้าเมลี่จ้า
วันนี้มีเมนูอะไรบ้างเนาะนี่ฮะ
จะแนะนำหรือให้ยายคะ ก็มีอันนี้อันนี้ผัดบวบก็คือที่น้องแนนทำเนาะจ้ะเนาะทีนี้ก็มีผักเสียนนี่ของเมลี่แล้วก็พริกป่นก็ไอ้ต้มหน่อไม้จ้ะ แต่แกงต้มจืดก็ไอ้แกงบอนนี่ เมลี่ไปช่วยงานก็เลยเข้ากับโหหายมาเด้อจ้ะเด้อมากินข้าวกับเมลี่เด้อจ้ะเด้
มากินข้าวกันนะแก้มด้วยจ้า
อ โลก็ดูแม่นะจ๊ะไหนมาด้วย
มาเลยจ้ามากินข้าวกับพี่โยเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า มีผลไม้ได้ด้วยจ้ะนี่ มันจะเจียวเมลี่ไปเดินตลาดนัดมาเมื่อเช้านะจ๊ะก็เลยซื้อ
<laughs>
ไอ้องุ่นมาดา มีใครอยากกินนอกแกงบอลเนี่ยอ่ะ
มาทั้งแม่นี่แหละ
นั่งเลยเอานั่งค่ะ
โยก็ทักก่อนเลยนะจ๊ะอันดับแรก
<laughs>
ยางมัดผมขาว
แกงบอลดิ
ผักเสียนดองกับน้ำพริกปลาพงนะจ๊ะนี่เข้ากันสุดๆเลยจ้ะ วันนี้ไปทำอะไรมาก็เล่าให้ เอฟ ซี ฟังหนึ่งเด้อนี่นะ
ก็ไปทำบุญมาเลยนะจ๊ะเนาะคือ เอฟ ซี จากทาง ทางภูเก็ตให้ปัจจัยมาน่ะจ้ะเลยไม่ดีก็ไป ให้ไปทำบุญน่ะเนาะจ้ะเนาะ ก็ได้ไปรวม อยู่ถวายดินแล้วก็ เอาน้ำเอานมขนมไปรวมทำบุญกับพระมูใหญ่ด้วยเนาะจ้ะเนาะ ไม่ดีก็ไปกับน้องแนน ไปช่วยกันจัดกันทำอยู่จ้ะอยู่กับวัดของพระก็มาลอย โอ้สองร้อยสองร้อยสามสิบสองจ้ะ สองร้อยสามสิบสองรูปจ้ะ แล้วก็ แต่แต่ของก็ได้เยอะอยู่จ้ะของที่เขาเอาไปทำไปอะไรน่ะจะได้หลายอยู่พอจะพอพอพระคุณเจ้าแล้วก็ญาติโยมติดไปนั่นแหละจ้ะ ก็ได้กินได้หลายอยู่จ้ะ
ก็แม่ขาว
แม่ขาวด้วยจ้ะแต่แม่ขาวแม่ลี่ก็ไม่ได้ไปนับแล้วจ้ะว่ามีกี่คนกี่คนนะจ้ะเนาะ เขามารวมแม่ลี่ก็ได้แต่อยู่ตรงบนจัดอาหารจัดอะไรนี่เลยจ้ะจัดของที่แบบไม่แก่อาหารแล้วจ้ะของกินของน้ำปานะมื้อนี่เลยจ้ะที่นี่ก็เลยแม่ลี่ก็ได้แต่ รู้คอยช่วยเขาอะไรเขาจ้ะ แม่ลี่ก็ให้ เอฟ ซี ที่ถึงจะไม่ได้ ช่วยปัจจัยใจได้ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลที่แม่ลี่ไปทำในวันนี้เด้อจ้ะเด้อรวมกันก็ เอฟ ซี ทางจากภูเก็ตด้านนั่นเลยจ้ะ ได้บุญเยอะๆเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าเสียง <laughs> พระอาจารย์ก็มากระซิบเด้อจ้ะว่า โยมโยมบ่ เลขเทียน ว่าสามหกจ้ะสามหกหรือหกสามเนี่ยจ้ะแมลี่ก็พอถ้าทันโบกแมลี่ก็รวมรวมไปเก็บโต๊ะเก็บอะไรเนาะจ้ะเนาะ เห็นแบบเป็นในในถังน้ำมนต์น่ะจ้ะ
เออ
พี่โยก็ไปทำงานด้วยจ้ะไม่ได้อยู่ร่วมถวายเขานะจ๊ะแต่ว่าให้น้องแนนช่วยถ่าย ไอ้ ดูภายในงานนะจ๊ะว่ามีอะไรจะอาจจะไม่ค่อยมีเสียงพูดเสียงอะไรจ้ะเพราะว่าน้องแนน อย่างที่เห็นนี่นะจ๊ะก็พูดไม่ค่อยเก่งจะก็เลยถือกล้องถ่ายไปถ่ายมานะจ๊ะ หรือว่ามี พี่โยแอบได้ยินแววๆตรงที่ว่าเอาดินมาเทในกุฏิในอะไรนั่นก็พี่โยได้ยินเสียงแววๆแวบๆแต่ว่าเหมือนไม่ได้ยินนั่นแหละจ้ะ โยต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ด้วยจ้ะก็ อาจจะไม่ได้มีเสียงมีอะไรนะจ๊ะแต่ก็ พอให้ได้ทายได้รู้ได้เห็นนั่นจะว่าแมรี่น้องแน่น้องนิ้งนั้นไปทำอะไรใน วันที่ว่ามีงานกับวัดกับอะไรอย่างงี้นะจ๊ะ
อันนี้ก็ไปได้ลูก อันนี้หยุดงาน เอางานตอนค่ำ
หนูไปโรงเรียนเลย
ไม่เป็นวันหยุดเลยถ้ามาเป็นวันหยุดเดี๋ยวก็ได้
ใช่
ยายแมวอยากไปไหมล่ะ
แมวไม่
มาเดี๋ยว
ไม่ได้
ไป
จ้ะมากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะ
ก็คือเหมือนฉันจะแมวไปเนาะ ไปดูสื่ออะไรไปไหม ในแมวนู่นน่ะ
จน จน
สงสัยดูคนป่วย อร่อยเด้อจ้าเด้อมากินด้วยกันกับแม่ลีเด้อจ้ะ
รอบนี้ผักเสียนดองอร่อยด้วยจ้ะเนี่ย ไม่เปรี้ยวไม่เค็มอะไรเลยด้วยจ้ะ
ไปบ้านเลยอยู่ในป่า
บ้าน
ถ้าตรงไปอันบางทีมันแบบว่าไปแช่ตู้แช่อะไรไปเร็วถ้าบางที ยังไม่เป็นไม่อายกันนี่มันก็จะมันส่วนมากมันจะเชิงเป็นครื้นก็ไอ้นั่นเลยจ้ะ แต่นั่นนี่อร่อยจริงๆแต่นี่น่ะทำแบบมันตรงอ่ะแหละไม่ได้ยังไม่ค่อยอยากนั่นน่ะเด้อจ้ะตามจริงอะมันอร่อยนะแต่นี่น่ะ วันนี้น้องนิ้งก็ไปโรงงานอีกสิบถุงจ้ะ
ต้องให้เป็นก่อนถึงจะส่งแส่ตู้
นั่นเด้อที่นี่ถ้าเป็นเลยไปท่านท่านหญิงเจตู่ไว้ถ้าเอาไปเลยก็เปลี่ยวอีกนะลูก มัน เพราะว่ามันท่านไม่กินไปตรงมันก็หืนนี่แก ยังไงเลยเมลี่ถึงบอกว่าถ้าไปก็ต้องเอาไปไว้ทางโลกให้มันมีรสชาติของเปรี้ยวแล้วถึงจะเก็บเข้าตู้เย็นได้นะจ๊ะถ้าไปใส่ตู้เย็นไว้เลยมันก็จะไม่มันจะไม่ออกรสเปรี้ยวมันก็จะพากันเดี๋ยวมันพากันกลืนนะจ๊ะเป็นกลืนกลืน มันจะไม่อร่อย
ผักเสียนตอนดองใหม่ๆคือถ้าส่งไปก็คือต้องเอาไว้ข้างนอกให้เป็นกอนะจ๊ะให้มีรสชาติของผักเสียนดองนะจ๊ะแล้วถึงจะใส่ตู้เย็นมันก็จะคงรสชาติเดิมนะจ๊ะง่ายๆที่ว่าแมรี่อธิบายให้ฟังนี่เลยจ้ะ
อืมเก่งบนก็อร่อยเด้อจ้ะเก่งบนจ้ะ แต่ไม่รู้หน่อไม้ที่แมรี่ส่งไปจักเป็นยังไงเด้อจ้ะเด้อ จักอร่อยไหม
อืม
ผักบวบอร่อยไหมลูก อืม
อร่อยบวบทำไม
อร่อยทำไมพักแต่แบบหนึ่ง
ตักตอนไข่เว้ย
อร่อยไข่ ไปโรงเรียนก็ต้องไปบ่ายตอนบ่ายสอง
พวกผัดบวบผัดผักอะไรพี่โยก็ต้อง เติมน้ำพริกลงไปอยู่ดีด้วยจ้ะ
พัดอย่างนั้นนี่ก็น้องแก้มก็ได้กินได้ได้นั่นแหละจ้ะถ้าเจอนั่นแต่ว่าใส่พริกก็ น้องแก้มก็ ยังกินนั่นอยู่จ้ะแต่ว่าก็ยังมีอาการตาน่ะโหเจ็บ หนูเพชรหนูเพชร
สิบน้ำ
อืม ผักบวบหวานนะลูกกินผักด้วยค่ะ ลองกินเลยอร่อย
นี่คือน้ำ
กินน้ำซุป
ลูกกินน้ำซุปแล้วหนูถึงเป็น
เป็นข้าวต้มเลยใช่ไหม
อืม
ไหนตัวข้าว
เอามาพันโฮม
อะไร
ลูกกินอันนี้กันนี่
พันนะ
อะไร
ผักเสียดองนี่ไม่ได้กินหลายวันก็อร่อยแต่หลังจากที่ว่าไม่ได้กินหลายวันพอมากินที่ก็
น้ำแกงข้าวเปลือกเลย
ไหนเก่งกับประกบไม่รู้ลูก
แกงหมูมันแกงก็ไปรู้
เออ
แกงก็ไปบอกก็พ่อแม่เอาไม่เอาพ่อ
ผมจืดดาผลได้อย่างนี้
กินองุ่น อร่อยเหรอ
อร่อย
เอาอีกเหรอ
อร่อยก็เอาเลย อร่อยก็กินก็ลูกใครจะห้าม
ชามที่ <laughs> ชามยาย
อืม
ชามที่
อืมเก่ง
มันหิวข้าว
อืม
ใช้พลังงานเยอะใช่ไหม
ฮะ
บอกป้าย่างว่าหนูได้ทำไง
หนูเป็นลีดเดอร์
<laughs>
เต้นตั้งสี่เพลง
นี่เขาจะมีจุดให้ใส่ไหมนะ ตอนเดียวไม่ต้องเยอะเลย
หนูเอาจุดเลี้ยงเด้อสีม่วงสีม่วงเด้อกระโปรงสีม่วงอ่ะ
อยู่สีเหลือง
อืม มีจุดยังอ่ะ
ตายแล้ว ครูจะหาชุดใส่ให้ได้ไหม
จุดเหลืองทำไมจะมีสายสีเหลือง
แต่ฉันต้องใส่กระโปรง
ใครแต่งหน้าให้กิน
ป้าโชค
อ้าวครูก็ไม่แต่งให้นี่
เขาให้แต่งเองหรือครูจะแต่งให้
อืม
รู้
ไม่รู้ยังไง
นะ ต้องแต่งเอง
รู้ต้องถามครูได้เด้อ
แต่งเองก็ต้องมาแต่เช้าแต่ถามครูด้วยว่าครูขาดครูจะแต่งให้หรือให้หนูแต่งเองบอกไง
สู้ๆนะ
อืม
ไม่ได้แต่งเองหรอกทุกๆแต่งงานทุก
อืม ถามครูให้รู้เรื่องแล้วจะมีครูคนอื่นแต่งให้ละ
เดี๋ยวเขาให้ช่างมาแต่งให้นักเรียน
แล้วถ้าคู่ที่แต่งให้นาเข้มแป๊ดเลย
ลีดเดอร์กี่คนล่ะ
อ้าวก่อนว่าก็ใส่เวลาหลายลูก
สิบสองไหมไม่รู้เพราะว่า น่าจะสิบสอง หนูกะหนูเนี่ยได้อยู่นาสุด
เออเต้นเก่งนี่ใช่อยู่นาสุดนะ
ถามแม่
อ๋อ
พี่พี่สาเรียกหนูมาอยู่ด้านหน้าแต่นอกใจกลัว
ถามแม่
บอกว่าเด้งดีว่ะ
เต้นดี
อ้าวว่าจะเด้งดีเนาะ
มันไม่ใช่ดี
ตอนซ้อมเนี่ยเต้นดีแต่เวลาหนูออกเวทีน่ะหนูจะเต้นดีไหมยัง
เดี๋ยว
อย่าไปอายเขาหน้าลูกแล้วรถจะยืนอายไม่ได้นะ
ไม่รู้เลย ไม่กูหายเลยพอเพลงขึ้นมาก็เต้นเลย
เหมือนหนูเต้นเพลงนั่นไงตอนที่วันเด็กนะ เต้นแบบนั้นเลย
มาก็รีบเต้นเลยฟังเพลงได้
คนเขาดูหลายอยู่แล้วแต่หนูก็เต้นไปเลย
รับตายอย่างนี้นะ
เต้นฟังรอตามเพลงแบบเพลงจะว่าเพลงไปยังไงก็ลงตามได้ก็ได้ลูกลงเบาๆนะไม่ใช่ลงตะกูลลงนะ ลงเบาๆคลอตามเพลงแต่มันจะถูกจังหวะ
ไม่เขาหลอกไหนค่ะ
เออ
ไม่ นี่อันนี้ เขาบอกว่า พี่ไอซ์บอกว่าไปกองน้ำกินน้ำก่อนใครมาสายเด็กเก่งไก่ย่างถูกเผา
อืม
ตอนที่ซ้อมพี่ไอซ์บอก
เขาจะให้มาตรงเวลานั่นแหละ
แต่ยายเป็นนักเรียนยายก็จะเป็น ยายก็จะยอมไปสายเนี่ยยอมเต้นกระอย่างถูกเขา
ไก่ย่างถูกเผาเต้นสองรอบซ้อมก็เต้นที
อืม อืม
หนูไม่สาย
หนูมาสาย
พอพี่ไอซ์เพิ่งบอกตอนพอกลับมาพี่ไอซ์บอกว่าจะลงโทษอะไร คนที่ไม่มา
ผักเสียนดองหนึ่งชามหมดเลยเลยจ้ะ
อืม
วันนี้หนูกินไปกี่ชามคะ
เดี๋ยวไปใส่ชุดลีดเดอร์ไม่ได้นะ
จัดเลยครับ แล้วจะไม่กล้ากินข้าวอีก
วันไหนวันศุกร์ใช่ไหม
ส้ม
วันที่ยี่สิบสาม ที่แข่งจริงอ่ะ
เดี๋ยวยาถุงกบแกรบทำกับปรุงให้ก็ได้ เอาเอาโป๊ฟางมาโรยโรยทำฟูฟูโอ้ยสวยกันเหมือนกับอีก เน็ตเต็นตะโกนนี่
แต่ถ้าครู
ยังสวย
แม่ถ้าครูซื้อกระปุกถ้าเขาเอานี่กระปุกให้ก็ต้องจ่ายหลังหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ใช่ก็ใส่ทำให้มีนะเดี๋ยวยายทำทำผิวใส่ไม่ได้นะเดี๋ยวยายทำกับผงกบแกบให้
เอาหัวฟางท
ถุง
อืม
ถุงกบแกบนี่เด่นสวยฟูฟ่องเลย เห็นพี่เน็ตไหมวังนะยังสวยกัน
ำไม่พูดไม่ทันหรอก
พี่เน็ตถ่ายดูเข้าไปนะ
ไม่ชอบ มึงไปมึงมา
เตียนหนึ่งชามก็หายวับไปกับตาแหละ
กำลังอร่อยพอดีเลย
เด็ก
แล้วต้องมาเต้นให้ป่าดูอย่างเด้อเต้นยังไง
เดี๋ยว ให้ ฮัดซ้อมหลายๆวันเรามาเต้นให้ เอฟ ซี ดูนะคะ
หนูก็ซ้อมอ่ะหนูจำได้เป็นบางเพลงได้ไม่รู้ครบนะเพลง มีเพลงเอ่อตาแดงๆแล้วก็
อืม
มีอะไรเนี่ย
เพลงอะไรตาแดงๆ
เพลงไทย ไทยฟ้าท้าดิน
อืม
สู้ซ่าสู้สู้ซ่าซ่า
อืม
อืม
แล้วก็
ให้เต้นแค่ตีเพลงแล้วก็ให้พักเลยเนี่ย
เฮ้ยฟ้าท้ายดิน ไหม
สู้ซ่าเนี่ย
เต้นแค่ตี
ปันตังกี้ปันตังก้านะนะ
เต้นแค่ตีเพลงแล้วก็
สู้สู้
หยุดเต้นเลยนี่ แล้วเต้นไปเรื่อยๆเข้าร้องไปเรื่อยเพลงไหนก็เต้นเนี่ย
ลงไปเรื่อยลงเชียร์กีฬานะแข่งกีฬาสี
พี่ไอพี่ อัน พี่ไอเป็นคนนำ แห่พี่เหมย โอ้ย แห่พี่เหมยเออ ก็ทำท่าเต้น
อืม
องุ่นก็หวานดีแล้วเนี่ย
โล
แล้วตอนพี่เหมยมาคนแรกนะจะมีเพิ่มคนเพิ่มมาอีกสามคน
โลละห้า
ผัดบวบก็อร่อยแต่จะนี่นะ
แล้วก็เหลือสองคน
แค่บวบก็ไข่ก็ใบโหระพาก็อร่อย
อร่อยเองนั่นเยอะนั่นเยอะ
พี่บอกว่าขอให้คนทำงานไม่แค่สองคน
เด้อจากกินองุ่นเดี๋ยวกันเด้อจ้ะเด
แต่หลังจากการเอง้
อ
พี่พี่จากเลยทำแบบนี้
อืม
ว่าแบบนี้แหละ
องุ่นเขาก็หวานดีจ้ะ
ระบาน ก่อนแก้มปลูกไว้เต็มเลยแต่เป็นบวบปีใช่ไหม
อืม บวบปีก็พัดอร่อยลูกต้มก็อร่อยแต่จะไม่ได้ให้หนุ่ยใหญ่มาก
กำลังเต็มเลยหลังบ้าน
โยไม่ได้พาไปเดินชมสวนบ้านน้องแนนทีแล้วจ้ะ
ห่างไปตรงต้นกอไผ่
นี่ก็แม่
ห่างไปก็ต้นกอไผ่ แล้วฉุกจะได้ของกระบาด
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้นะจ๊ะ
หนูมาแบบ
โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า